ผมนะครับผมฉัด6/5ครับ นี่พี่ต่าง ก็เล็ม
ถ่าย
6/9 พี่วุฒิลองปั๊บเปรี้ยว
ตีนถ่ายตีนลง ได้แผลแล้ว
6/9ครับนี่ครับเอ้
ได้แผลแล้ว
ได้แบบ
นั่นครับเลือดออกนิดนึง
ไอ้ยันได้แผลโอ้ยนี่พี่บูธนะครับพี่แมน6/7ครับนี่พี่วิว
แมน65ครับแมน 65
พี่แมน 6ครับ พี่ออกครับพี่ออกรักทุกคนครับ
พี่อ๊อกมีเวียครับพี่อ๊อกมีเวีย
พี่น็อต ไอ้พี่ออกดูเวียไอ้นี่
พี่น็อตครับพี่น็อตกำลังจะลงแล้ว
พี่น็อต นี่พี่น็อต
อะไรเด้อ
พี่น็อตสไลเดอร์
พี่น็อตอะไรนะ
ว่าหมอเดินไป
กูว่าบอกไป
เอาแล้ว
ว่ามันอยู่นี่ไหม
พี่น็อตเอาแล้วพี่น็อต
เร็วมาเร็วมา
ตีเลย
เปิดนี่พี่น็อตเอา9 ไปแล้ว
ไอ้เดี๋ยวบอดอยู่ที่ไปเร็ว
เอาบอลขึ้นมากันเอาบอลขึ้นมากัน
บอดอยู่กับที่บอดอยู่กับที่ พี่ออก
เอาบอลขึ้นมากันครับไปครับพี่แมนลายต่อไปพี่แมน เราตีแล้ว
พี่วิวครับพี่วิว
พระเอกของเรา
ไปเอกของเราครับนี่ครับ
กับหลังครับมีกับหลัง
พี่วิวเรียกสั้นๆไอ้ควาย
โอ้ยพี่วิวสวยครับ
ไป
หมุนได้หนึ่งรอบพอดีครับผม
ไอ้บูนไปเล่นแล้ว
พี่แมนพี่แมน พี่แมนพี่แมน
ขาไม่ดี
นี่พี่แมนเอาแล้วพี่ออกครับพี่ออกทุกคน
พี่อ๊อกมีเวีย
บ๊ายบาย
นี่ เราแล้วเอ้ยพี่พุทธพี่พุทธพี่พุทธไม่ลง
พี่พุทธเจ็บแผลครับไม่ไหว
พี่ฉันลงไงครับพี่พุทธเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
พี่พุทธ
เฮ้หมดไปเลยแล้วหมดดอ
เอาผมอยากทำแล้วดูน้องชัดดูน้องชัดดูน้องชัด
พี่ฉันรักจริงๆครับเอ๊ะ
พี่ฉันละทุกคน
ดูไข่มันดูไข่ดูตูดอัลล่ะ
ดีหน้าดีหน้า เฮ้ยเฮ้ยไม่ไปเลยสักรอบมาแล้วเลย
โบ๊ะไอ้แมนไอ้แมน
พี่แอนจะโดนแล้ว
ไปครับไป
ไปแล้วปึ๊บ โอ้โห
โอ้ยยังสวยอ่ะ
พี่ฉันเอาบ้างครับพี่ฉันไม่สวยแต่ก็เอา
อิจฉาสิพวกมึงอิจฉาไม่ได้ลงน้ำกับกูอิจฉาสิพวกมึงอะ
ตีนกูไม่สบาย